อ่าก็ต้องสวัสดีท่านด้วยครับท่านกำลังชม Boss Devil นะครับ วันนี้ก็เราจะมาเล่น Minecraft พี อี กันนะครับ ก็ เล่นหลังใหม่มาครับก็สร้างบ้านไปได้ครึ่งนึงนะครับ แถมยังหาเตียงมาได้ด้วยครับ หลังใหม่ครับ ก็เป็นไม่ได้อะไรบ้างมากนะครับ บ้านใหญ่ขึ้นครับ ครับ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากครับก็ ก็จะมาหาอาหารครับวันนี้ ไม่ทำทำเพิ่มเลยครับหาอาหารครับ ก็คลิปนี้ก็จะมี ห้านาทีพอนะครับเพราะเมมผมจะเต็มนะครับ ก็ต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับ อ่าแป๊บหนึ่งครับผมหลุดอีกแล้วครับ โอเคครับมาต่อเลยครับ อือฮึอาหาร อ๋อ ดาบอยู่ในบ้าน แมงมุม ดีนะไม่เห็นเรา อันนี้เอาแค่ห้านาทีพอนะครับ ไปครับ แล้วก็จะหาเวลนะครับหาเวลภายในตัว เผื่อในอนาคตได้มีตัวเองชาร์จนะครับ นี่แหละ โอ้ ตาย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  ก็จะหาแถวๆบ้านนะครับนะครับ แต่ไม่ได้เลยก็ช่างเถอะ นะครับ ก็แกอยู่แถวๆนี้ครับ ตอนเกิดมาผมไม่ได้สำรวจอะไรมากก็เลยไม่เห็นเลย นี่ครับ อีกสามนาที นะครับ อีกสามนาทีเร็ว สามนาทีอีกสองนาทีครับ นั่นครับเจอหาแล้ว ตัวแรก นี่ไปไหน เยี่ยม ได้ หลงอีกแล้ว เอานั่นไง ก็ออกห่างบ้านเถอะผมลงครับความจำเสื่อม นั่นไง แกะ เอาเวล เหลือหนึ่งนาทีครับ ก็เก็บของนะครับหนึ่งนาทีอีกหนึ่งนาที เก็บของเก็บของ ไม่เป็นไรทรัพยากรครับ ก็ นี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดซับและกดไลค์ และแชร์กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย